ดูแผนดู รอบๆนะครับเยอะมากส่วนมากก็จะ มะขามนี่เยอะนะมะขามหลักพัน มะขามหลักพันนะ
ครับ
แล้วก็ไม้อย่างอื่นก็ไม่ได้แรงเลยนะครับเท่าที่ดูแล้ว
ครับ ครับ
นี่ครับ
เอาไว้อยากเล่นสนุกสนานก็แวะมาได้เลย
แวะมา ก็
หลัก
โอ้
อ่า
มะขาม
มะขาม
อันนี้ก็รุ่นเดียวกันกับ
รุ่นเดียวกันครับรุ่นเดียวกับชุดพวกไม้สิบปีขึ้นหมดอะรุ่นรุ่นรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน โอ้ เยอะนะ เยอะมากเลยมะขามเนี่ยต้นนี้
อ่ารุ่นเดียวกัน
พวกนี้ก็หลักพัน
ครับใช่
มะขาม เดี๋ยวผมจะพาไปดูไอ้เบื้องหลังวิธีทำนะมะขาม
ครับ
เดี๋ยวให้พี่หมูพาไปดูอันนี้
อ่าอันนี้จะเป็นชุดแรกตัวนี้เป็นชุดแรกนะ
โอ้โหนี่ชุดแรก
อ่านี้สิบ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 สองปีขึ้นนะ
สิบสองปีขึ้น
เออต้นเนี้ย
โอ้ต้นใหญ่นะ
ครับ
แล้วที่สำคัญมาดูมอสในกระถาง มอสแบบเต็มๆอ่ะ รอบกระถางเลยอันนี้
ฮะ
อันนี้
มันขึ้นเอง
มันขยายไปเองเหรอครับหรือว่าไงพี่หมู
ขึ้นเองครับขึ้นเอง
โอ้โหแน่นมากเลยนะ
ตัวนี้ขึ้นเอง
โอ้ต้นต้นนี้แรงไหมครับนี่
มันไม่แรงครับ
หลักหมื่นนะครับ
มันไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึง
มันไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงหมื่น
เออใช่ไม่ถึงอ่ะ
ต้นนี้ไม่ถึงหมื่นนะครับ
ไม่ถึงหมื่นนะ
โอ้โหต้นนี้สวย ไม่ถึงหมื่นใหญ่มากนะต้นนี้ นี่มะขามอันนี้ก็มะขาม โอ้สวยแต่ละต้น ก็จะ
มาส่วนมามาส่วนนี้ไม่ต้องพกเงินหมื่นนะพกหลักพันเนี่ย
พกหลักพัน
เออพกหลักพันก็ได้ของแล้ว
เออก็หลักพันนะ
เออ
ไม้ก็ทำเองครับก็ราคาราคาไม่แรงมาก
ใช่ใช่ใช่
ทำเอง เนี่ยมะขาม
แต่ถ้าอย่างอย่างพูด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 ถึงว่าจะซื้อมาเงี้ยโอ้โหเราขายหลักพันไม่ได้อะ
ไม่ได้ซะ
ใช่ต้นทุนมันมาแล้ว
ก็มีก็มีรับเข้าสวนบ้างเหมือนกันเหรอครับ
ก็มีบ้างครับมีมีบ้างนอกจากว่าสวยๆถูกใจไซส์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเออเราก็อยากจะ
เขาไม้หน้าไม้ อ๋อ ไม้อย่างอื่นเราก็มีอยากอยากมีไม้แบบอื่นบ้าง
อ่าใช่ใช่
อืม นี่ครับมะขามสวยไม่ถึงไม่ถึงหมื่น
แต่ส่วน ไม่ถึงครับ
นี่อย่างต้นนี้ต้นนี้ก็เหมือนกัน
อ่าใช่นี่ต้นนี้ก็งอสวยดี
อู้เยอะ
เออ
บิดแบบอลังการเลย
<laughs>
บิดบิดสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
นะ
อืม นี่ครับ สวยต้นนี้ก็อยู่หลักพันเหมือนกัน
หลักพันหมดครับ
เอา นี่ผมมาดูต้นต้นนี้ อันนี้
คุณไก่
โอ้โห เอวบิดดีเหลือเกิน
ครับ
อันนี้เป็นไกลเหรอครับ
ครับครับมีต้นไก่ใช่
ต้นไกล โอ้โห สวยนะต้นนี้
ครับ
อันนี้ก็
ตอนต้นนี้หมื่นครับ
หลักหมื่นนะเกาะหินสวยๆเลย
ใช่อย่างนี้หลักหมื่น ใช่
ต้นใหญ่
พอไม้ก่อหินถ้าเริ่มอายุอายุหน่อยอย่างเงี้ยมันมันไม้มันใช้เวลามันก็จะ
อืม
ประมาณเนี้ย
อืมนี่ครับสวยต้นไกล
ครับ
นู่นครับดูแผนดู รอบๆนะครับเยอะมากส่วนมากก็จะ มะขามนี่เยอะนะมะขามหลักพัน มะขามหลักพันนะ
ครับ
แล้วก็ไม้อย่างอื่นก็ไม่ได้แรงเลยนะครับเท่าที่ดูแล้ว
ครับ ครับ
นี่ครับ
เอาไว้อยากเล่นสนุกสนานก็แวะมาได้เลย
แวะมา ก็พี่หมูพี่หมูอยู่นี่ทุกวันไหมครับ
หลักพันนะ อยู่ทุกวันครับ
อยู่ทุกวัน
เออบางทีก็อาจจะอยู่บ้างไม่อยู่บ้างอะไรเงี้ยใช่
อ๋อก็โทรมาได้ครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์พี่หมูไว้ให้นะครับ
ครับ
พวกพวกโพพวกนี้มันราคาเป็นยังไงครับพี่หมู
มันราคาไม่แพงหรอก
เยอะมากเลยนะโพเจ็ดโพด่างอ่ะ
ใช่ ก็ใครชอบก็ ราคาเบา
โอ้ต้นนี้เยี่ยวสวยเลยอ่ะ สวยเลย อันนี้ก็หลักพันหรือหลักหลักพันหมดเนาะ
ๆหลักพันหมดครับ หลักพันหมด
โพด่าง
ครับ
โพด่างก็ ใครสนใจนะครับก็มาได้นะครับที่สวนอ่าสวนของพี่หมูนะครับอยู่ อ่าอยู่ที่เส้น
ครับ เส้นเลี่ยงเลี่ยงหนองมนเลี่ยงเมืองเส้นเลี่ยงเมืองครับ
เลี่ยงเมือง เส้นเลี่ยงเมืองนะครับมันมีพิกัดก็พิพิกัดไหมครับตรงนี้ถ้าจับใน
ฮะ มีมีเอ่อพิกัด
จี พีเอส
จี พี เอส ก็ถ้าถ้ามา ถ้ามาถนนข้าวหลามมาเส้นเลี่ยงเมืองอ่ะถ้าพิกัดใกล้ๆก็ก็จะ
อ๋อ
เอ่อกาแฟรถบัสเนี่ยติดกาแฟรถบัสเนี่ยแหละ
และ นี่ครับไม้ไม้เอก
อ่าใช่
อ่าไม้เอกชลบุรีนะครับอยู่ข้างกันมีกาแฟร้านกาแฟนะครับ
ใช่ติดกับไม้ติดกับไม้เอกชลบุรีเลย ครับ
ก็หรือถ้ามาไม่ถูกก็โทรมานะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรให้นะครับเบอร์โทรพี่หมู
ครับ ฮะ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่หมูมากๆนะครับที่ให้แก่ชมสวน
ครับ ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ